เสร็จกูไอ้สัตว์อ่ะ หึงไม่หึง หึงไม่หึง หึงเมา ไอ้สัตว์หึงไม่หึง โอ้ยเหี้ยหึงไม่หึง อ้าวไอ้สัตว์ไม่ตอบอีก หึงไม่หึง เอามีคลิปด้วยไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงไอ้เหี้ย มึงจำไว้ไอ้เหี้ยมึง กูไม่อยากให้เสีย คนดีๆไปรู้ป่ะ กูก็เคยเป็นเหมือนมึงไอ้เหี้ย รู้ไหม สุดท้ายก็เสียคนที่ดีไปเพราะอะไรเพราะตัวเองไม่ใช่ตัวใครเลยสัตว์ต้องทำตัวเอง ฟังกูดิเหี้ย หึงไม่หึงตอนเนี้ยจะหึงไหม หึงไม่หึง ไอ้สัตว์หึงไม่หึง แป้งเอาแป้งมาทาตีนกูหน่อยดิ ทาทาตีนกูหน่อย อืมหึงไม่หึง โดนเลยวะเนี่ย ขนาดบวชมึงบวชกี่พรรษาวะ สองพรรษาไอสัตว์ให้อาราธนาศีลอาราธนาธรรมไม่เข้าใจเลย กูว่าที่มันสึกนี่คือเจ้าวาดบอกสึกเถอะสึกเถอะ อืม ใช้ได้ยัง อ่ะเขียนไว้เยอะ ถ้าเกิดมึงฟังกูนะไอสัตว์ แล้วมึงจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่เว้ย อนาคตอาจจะเป็นอาจารย์ปราบผู้โด่งดังก็ได้ รู้ไหม โอ้โห เอามาไงอาจารย์ปราบ โอ้โห
อันนี้ขอพร
ลายมือลายมือมึงสวยกูอีกไหมเนี่ย มึงจบชั้นไหนวะปสามมสามโอ้อย่างน้อยจบมสามไม่เนี่ยกูจบมหก กูจบมากกว่ามึงสามชั้น
อันนี้ขอพรหรือระบายความในใจครับ
เออ อ่าถูตีนเมื่อกี้ ดูหน้าดิเอา เสริมรอเลยเอานี่มา ไอ้นี่ครับนี่ครับนี่ข้างซ้ายเออเออเสริมรอเลยสัตว์ อันนี้ ใส่กิ้งเลยสัตว์มาอ่ะจัดยัง มึงเดี๋ยวหลงเลยวิธีไล่ผีมันก็เห็นกูแล้วจำไว้นะรู้ไหม รู้ป่ะเออ เก็ตอย่างนี้สัตว์ โอ้โห ดู นี่ขนาดจบมสามไม่ยังเขียนเยอะขนาดนี้เลยถ้ามึงจบปริญญาตรีนี่สัตว์กระดานกูคงไม่พอ กูก็เข้าใจโลกทุกอย่างนะแต่กูไม่เคยเข้าใจมึงเลย กูยังคงไม่บรรลุที่กูบอกอะนะ บางอย่างก็ฉลาดนะบางอย่างก็โง่ แล้วขี้หึงซะเลย โอ้โห อ่ะ ไม่ต้องรีบ อะไรนะเจ๊
ด้านหลังนะ
มีคลิปด้วยเหรอวะใครมีคลิปไว้สัตว์ขอดูคลิปหน่อย มาเปิดดูดิ
มีมีหนูทำ
เออ ไอ้สัตว์
ต้องคิดพี่ดุลไงวันนั้นร้องเพลงทั้งเรื่องเลย พี่ดุลไลฟ์สดเลย
ไอ้ดุลนี่ก็ไลฟ์สดทุกวัน ไม่ใช่วันธรรมดานะวันหนึ่งหลายชั่วโมง
ไม่
ไม่รู้ไลฟ์เหี้ยอะไร ไอ้สัตว์งานประจำ
คนดูสามล้านคน
คนดูประมาณสามล้านกว่าคนก็ไลฟ์แน่นอน
ลบหมดแล้วตอนนี้
เดี๋ยวปล่อยเขาเขียนอะไรเขียนเลย
ไม่พอ
เอาเอาตรงท้ายมันหน่อยดิ
เอาสองหน้าไหมเอาสองหน้าเลย ไม่ใช่ มีอีกหน้าหนึ่งไหม ไม่ใช่มันเขียนแล้วมันก็ลบเอง
ไม่ใช่ กูบอกบางอย่างกูก็ไม่เข้าใจมันไงกูยังไม่บรรลุป่ะเฮ้ยเออ ปิดหู ปิดตา ความในใจมึงเยอะเหลือเกิน โอ้ โอ้ย สุดยอด
ไม่ไกลไปถ่ายกับดัง
ไก่มาดูกระดานมันเลยตอนนี้
ไม่อาจารย์อ่านไม่ออก
นี่คือมันกำลังเขียนเขียนยันลบยันอยู่ตอนนี้ โอ้โห
เขียนไปเรื่อยๆให้อาจารย์เขียนซ้อนๆกันเลย
สุดยอด
พรุ่งนี้มาดู
ไปดมยาดมแป๊บนึง
พิมพ์พิมพ์ส่งไลน์กลุ่มไหม
กูบอกแล้วขนาดมสามยังขนาดนี้ถ้ามันจบปริญญาตรีนี่คงบรรลัยแหละ
ตอนนี้สอง ให้มันชดจะมีสามี
จำคำเดียวกับอาจารย์
เอามาอีกทีนึง ไป สงการสงการลูกศิษย์ ศิษย์รักไล่เท่าไหร่ก็ไม่ไปเจ้ากรรมนายเวรกูเหลือเกิน ไอ้สัตว์เอ้ย เอาคิดไม่ออกเลยไอ้เหี้ย โอ้ เดี๋ยวกูสรุปให้ฟังนี่กูนั่งมองโอ้ไอ้กิ๊กนี่นี่ โอ้ เอ้ย
ปิดหู
ทำไปแล้วมาต้องอ่านออก
อ่ะอีกนิดนึง
บรรยายความในใจเฮ้ย
สรุปคืออะไรรักนิดคนเดียว อย่างนี้แหละทับกัน
อาจารย์ตอบได้ไหม เออเขียนแล้วก็อ่านให้อาจารย์ฟังด้วย
เจ็ดนาทีแล้ว
เจ็ดนาที
เจ็ดนาที
อ๋อดูในไทยเนี่ย
กี่นาทีนะ
เจ็ดนาทีครับ
เจ็ดแล้วใช่ไหมโอเค
อีกสามนาทีให้ครบสิบนาที
แหม สุดๆ
ไม่ต่อ
นี่มึงเขียนพรนี่มึงขอพรกูแล้วมึงเขียนเรียงความไอ้สัส
ที่ส่งเสียงครู
จบแล้ว
ชอบหมดพอดี
น้ำตาจะไหลสรุปคือที่มึงเขียนมาคืออะไร ฮะ
อาจารย์ที่ไม่ตอบเลยอาจารย์
กูกูคงกูคงไม่ต้องเขียนของกูแล้วไอ้สัตว์ไม่มีที่เขียนแล้ว ดูดิไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เขียนเต็มหน้ากระดานเลยอ้าวมึง โอ้ไม่จบ มึงนี่ต้องแบกกับเพื่อนไอ้สัตว์
สมหวังทุกประการ มีคนแรกที่ไม่ตอบไม่โต้เลย
อู้ยัง อืมอะไรวะ
แป้งแป้ง
เอาแป้งอ่ะโจถือไว้ นะเอานี้ตีนะแบมือ แบมือสองข้าง เออแหม ไป ข้างนึง
เดี๋ยวลูกไม่จำ
ครับ พนมมือ อธิษฐานรับการ จริงๆตีนกูโคตรศักดิ์สิทธิ์เลยหรือเปล่า เอา เอาเอาเอา เอา เอาไอ้สัตว์องค์จะลงไหมไอ้เหี้ยเอา
อ้าวมาแล้ว
องค์ลงไม่ผีลงเอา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  เออคิดถึงไอ้ฐานดีๆนะวันนี้กูยังไม่พร้อมเล่นเลยสัตว์ ขึ้นมาแบมือ อธิษฐานนะ ขอให้พรนั้นเป็นจริง เจริญรุ่งเรืองนะ อ้าว แป๊บนึงยังไม่เสร็จ อืม เอานะ ที่มันเขียนทั้งหมดเป็นจริงนะ เจ็ดนาทีกว่าใช่ไหมที่มันเขียนน่ะ
เก้าเออใช่เจ็ดนาทีกว่าตอนนี้
เก้านาทีกว่าโอ้โห
ตอนนี้จะสิบนาทีละ
จะสิบนาทีแล้วโอเคนะเออไปเฮีย เดิน
อ่าปราบเลี้ยงใคร
เอา ไปดูหน้าหน่อยสิ โอ้ยสัตว์
ปราบ ปราบเลี้ยงใคร ปราบเลี้ยงใคร
เอามา
เลี้ยงใคร
โอเค